ทุกคนคะไฮยาหน้าเด็กของอีฟตัวเนี้ยดีมากมากจ๋าลองใช้มาแล้ว ทุกวันนี้นะจ๋าก็ยังคงใช้อยู่ทุกคน เฮ้ยแบบความรู้สึกหลังจากที่เราใช้นะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันจะนุ่มมาก มันจะฟูฟูมันจะเด้งเด้งคือดูสุขภาพดีไปเลย เอาจริงริ้วรอยที่หน้านะ มันเหมือนมันหายไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตีนกาหรือร่องแก้มเนี่ย คือหายไปเลย บอกเลยว่าจ๋าเรียกเซรั่มไฮยาตัวนี้นะ สั้นๆว่ามันคือเซรั่มโกงอายุเลย จริง เพราะฉะนั้นนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากหน้าเด็ก ไม่อยากหน้าแก่ ไอเทมนี้ต้องใช้ ถ้าอายุมากกว่า ยี่สิบ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าผิวหน้าของเราเนี่ย มันแทบจะไม่สร้างคอลลาเจนอะไรอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะไฮยาหน้าเด็กพวกนี้มันก็เลยเป็นตัวสำคัญมาก ที่จะช่วยชะลอความแก่ให้กับผิวหน้าของเรา และบอกเลยนะคะว่าไฮยาหน้าเด็กตัวนี้มันดีที่สุดตรงที่ว่ามันสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม หรือแม้แต่คนเป็นสิวก็ใช้ได้ เพราะไฮยาหน้าเด็กของอีฟตัวนี้เราไม่มี whitening เลย ตัวนี้เหมือนเราตั้งใจทำมาเพื่อที่จะช่วยให้หน้าเด็กหน้าเด้งเต็มที่โดยที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว คนเป็นสิวก็ใช้ได้ โดยที่หน้าไม่ระคายเคืองเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นค่ะคุณคะวันนี้ใครอยากหน้าเด็กไอเทมนี้ต้องใช้ ที่สำคัญรู้ไหมคะว่าไฮยาตัวนี้ของอีฟเราไม่มีขาย ไม่ขายแต่ให้ฟรีเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าอีฟครบ สองพัน บาทจะเป็นสินค้าตัวไหนก็ได้คละกันได้หมดเลยนะคะ แค่ครบ สองพัน บาทเท่านั้นก็ได้ไฮยาลูรอนของอีฟไปใช้ฟรีแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากหน้าเด็กหน้าเด้งแบบจ๋ากับคุณอีฟหรือว่าคุณโน้ตนะคะ ใช้เลยค่ะไฮยาหน้าเด็กของอีฟบอกเลยว่าเราตั้งใจทำมาก ในส่วนของสกัดเราใส่เต็มที่บอกเลยว่าถ้าได้ไปคุ้มค่ามากแน่ๆถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศได้เลยค่ะ ไปละบ๊ายบาย